สวัสดีครับ ตอนนี้เขาก็มาหอนงาน กับโพ่ช่างหมอแล้วพี่น้อง <laughs> มาก่อนศิลปินเนี่ยมื้อนี้ มาหอดจักโมงว่ามื้อนี้สี่โมงบ่ สี่โมงครึ่ง
ห้าโมง
ห้าโมงบ่ ห้าโมง อันนี้ก็แฟนคลับตัวยงศรีสะเกษ ศิลปินขึ้นเวทีสี่ทุ่มแต่ว่าแฟนคลับ มาหาโมงแลง <laughs> จักคักบ่คักพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นงานหยังของงานผ้าป่าเพิ่นบอก งานผ้าป่าวัดกระโพช่างหม้อ
งานยกช่อฟ้าแม่นบ่
ฮะ
งานยกช่อฟ้าบ่แม่น
เอองานยกโซฟานี่วะ
งานยกช่อฟ้า
เอองานยกยกงานยกโซฟาวัดกระโพช่างหม้อพี่น้อง มื้ออื่นนี่วันที่สี่นี่เป็นวงวงหมอลำชื่อดังพี่น้องสาวหน่อยเพชรบันแพง มื้อแรงนี่เป็น น้องแอมชนทิชาแกมีโกพี่น้องนี่ป้ายป้ายวัดเพิ่น ขึ้นไว้เปิดเจอเลย โอ้พิธียกช่อฟ้าฉลองการประเรียนศาลาการประเรียน คอยเห็นคอยเห็นบักบักโม่บักแตงบักทั่วอ้นบักกล้วยก็เลยว่า งานประปา นี่พี่น้องไปพรุ่งนี้ หมอลำชื่อดังสาวน้อยเพชรบันแพงมื้อเรื่องนี้
เจริญพรนะญาติโยมเนาะท่านใดมีความประสงค์จะร่วมทำบุญทำกุศล
น้องแอมชนทิชา
สร้างคุณงามความดี กับทางวัดกระโพช่างหม้อของเรา ตอนนี้มีมาเรื่อยๆนะมีไม่เสร็จได้แดงคนหนุ่มคนสาวมาบูชาโฉนดที่ดินกันตลอดเวลา
มาหอดเตเว่นมาสำรวจสถานที่ไว้พี่น้อง โอ้ย จะใส่นอกเวที
นายณัฐ
คอนเสิร์ต
พล ณัฐธร
ครับ
นายอัธธร
ยังยังยังไม่มาครับ
เพิงสร้าง
เวทีอยู่ไหนครับอาจารย์
บูชาโฉนดที่ดินเก้าไร่สามงานเก้าตารางวา
อ๋อ เดี๋ยวกำลังสิพาไปรอเบิ่งเวทีพี่น้อง
หนึ่งร้อยบาทประกาศอนุโมทนา
อุ้ยมีมีพญานาค เขาต้องไปเบิ่งพญานาคเลยนี่
สาธุ เอาเปิดเพลงแห่แล้ว ไหนแห่หรือยัง
พญานาคพญานาค
โอ้ย โอ้ย โอ้
ไปทางไหนวะนี่ มี องค์พญานาคพร้อมพี่น้องเอ้ย มาหลอดท้องเพิ่นก็น่าหามีโชคมีลาภ หลอดพญานาค สาธุ
พี่น้องเอ๋ยของข้อสอบคนหน้าประชาให้มันใจต่างเพลงฝรั่งเปิดเปียงบางเพลงแค่ห่างไม่ใหญ่เอ้ยพากันหัวเมาใหญ่ทั้งเนียบเก่าไปเข้าหลังพากันซักวุ้นนั่งโตไปเฮโซ่ใส่ของรอเพลงสติสตอกออกมามวลทันสมัยเปิดหมอลำเพิ่นอยากอายมันตำหลายมันไล่โกเป็นของโตเป็นของอิ่มให้ลงซิกเก็บของไว้ มันจะบนกายานไล่อีสานที่เคยเมาสีเหลือเก่าในบ่น้อสีเหลือเก่าในบ่น้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเออ ช่วงนี้มาตอนพี่น้องเป็นไรลำไรเองของทีมงานที่เด็ดของไฟพรชัยเดียวครับพาพี่น้องมาเชิญนะครับยกที่แรกแห่งที่มาน เสียงแซกคนอ่านจากลุงชัยสวนมะลิ หรือว่าชัยยามาฮ่า ตกมาปีนี้ว่ายามาฮ่าจะใช่ได้ต้นกับยามาฮ่าขึ้น มีโครงการมาที่ซื้ออีกโตอยู่ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณผู้สาวของอำเภอหางลงแฮ ผมมีผัว บ่เสื้อเราว่าหาตัวผมมีมือเดียวผัว ผัวผมมี ได้บ่เลยผัวผมมี ผัวยังถูกอยู่ ยาวพี่น้องยาว ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณขอบคุณอีกกับความใหญ่ใจดีครับวันนี้ขอบคุณสำหรับคุณแพง ผู้มีรักนะครับนางอยู่ข้า นายสุริยันวรพันธ์นะครับ นางวรี นายสุริยันนะครับคุณเรือ นางวิไลครับนายสุขสันต์รถน้ำขอเลยผมเอาเราหลานอย่างที่พี่น้องทุกคน บอกนักพี่น้องทุกวันน้องแสนในครอบครัวการลงทุนของคุณงานพวกที่นั่งและที่ได้ที่สภานะครับ
นี่พี่น้องบริเวณ หน้างานมื้อแลง เวทีคอนเสิร์ต มื้อแลงน้องแอมสิขึ้นเวทีนี่นี่ อันนี้คือเวทีคอนเสิร์ตมื้อแลงนี่พี่น้องเวทีคอนเสิร์ต งานยกช่อฟ้าวัดกระโพช่างหม้อ อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ บรรยากาศพี่น้อง เพิ่นยังบ่ได้ยกหลังคาโดมขึ้น กับประมาณนี้แหละพี่น้องมื้อนี้มาฮอดตะเวนมาฮอดห้าโมงแลง <laughs> ศิลปินยังเดินทางมาบ่ฮอดเลยแต่ว่า เอฟ ซี มาถึงก่อน <laughs> กับประมาณนี้แหละพี่น้องบรรยากาศบรรยากาศหน้าเวที กับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ก่อนพี่น้องมื้อแลงจังพอกันหน้าเวที ประมาณนี้ครับ